ปลาหยังปลาหยัง อุ้ยปลาดุกครับ ปลาตอง อุ้ย นั่นอีกหลังนึงนะครับเนี่ย ครับผม สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี นะครับอ่าเมื่อนี้จะพา มาใส่เบ็ดที่เก่านะครับอ่ามาเบิ่งไม้นะครับ ไม้ก็จะเป็นลักษณะของเป็น ฝายนะครับอ่าเป็นฝายฝายอยู่ บ้านของ บ่าวสดใสเองนะครับ โอเคเดี๋ยวครับพา เอฟ ซี มื่อนี้มาหา เล่นหวยนะครับน้ำมันขึ้นเนาะเดี๋ยวครับ ครับน้ำมันขึ้นเนาะ นะครับน้ำกำลังฝนตกมา ทุกมื้อนะครับน้ำเริ่มขึ้นนะครับ อ่าเหมาะกับการเดี๋ยว มาใส่เบ็ดเนาะมื้อนี้ แต่เหยื่อที่เด็ดอีกแล้วนะครับ อ่าเหยื่อนะครับเหยื่อ นี่วันนี้เพลงมาฟังนำ นะครับ อ่ะเหยื่อหวกนะครับ อ้าวนะครับเหยื่อหวกซื้อมาเหลือครึ่งกิโลนะครับ อ่ะสีเดปลาหรือสีเดมก <laughs> แล้วลุ้นน้ำกันครับ น้ำขึ้นครับน้ำขึ้น ปลาไหม น้ำมาไหมนะครับฝนตกปลากำลัง หาว กินกันนะครับ มันหมานครับมันหมาน ครับผม อ่ะคำพอดีนะครับมาพอดียาม เดี๋ยวพาพี่พาน้องนะครับ เอฟ ซี ช่องอีสานบื้อบ่อยากนะครับพยายามไปนำกันนะครับ กับผมบ่าวสดใสกับบ่าวนัดนะครับมื้อนี้นะครับมื้อนี้มีบ่าวนัดมานำนะครับ เหยื่อฮวกเข้าจีทำงานบ่นะครับ ครับ ไปลุ้นกันนะครับพี่น้องเหยื่อฮวกนะครับมื้อนี้ อ่าเหยื่อฮวกนะครับ อ่ะไปลุ้นกันครับผม เอา ร้อนนะครับมื้อนี้ ลังนี่ร้อนนะครับ ไปเลยลัง ลังไปเลยครับ อ๋อ ยังอยู่ครับยังอยู่ อ่าสองวันหลุดต่อ เอ้ย ฮึด เฮ้ย พี่น้อง เป็ดลังนี่คือเป็นแนวนี้ครับ มันคือเป็นแนวนี้ครับ คือกลุ่มมาแบบนี้ โอ้ยเขาในป่าเด้อบางเรื่องอยู่บ่ครับอยู่บ่อยู่บ่พี่น้องอยู่บ่ เอาลุ้นกันครับโอ้ย มีป่าบ่ อุ้ย โอ้ยนะครับ โอ้ยติดน่าจะติดใส่แล้วก็กินเลยได้นี่พี่น้อง บักใหญ่เลยครับ โอ้มันมันมันพี่น้อง ตัวงามเลยครับแต่ว่าตายเลยพี่น้องมันกินตั้งแต่น่าจะกินตั้งแต่เว้นหมดแล้วครับนี่ เอ้ามันหมานกันครับผม โอ้บักใหญ่นะครับ บอลหน่อยๆเด้อพี่น้องนี่เด้อใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ เอา ถือว่าเงี้ยฮวกทำงานนะครับบ่ธรรมดา งาม
เฮ้ยลุ้นกันพี่น้อง เฮ้ย ยังไงพี่น้องนั่น ลอยลายลอยลายอยู่มา มันก็ดูพี่น้อง เฮ้ย เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นี่ โอ้ คักอยู่ครับคักอยู่ ปลา ปลาคอครับปลาคอปลาช่อนปลาช่อน ใส่พบปนครับ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ คน มาขออนุญาตเอาขึ้นก้อนนะบ้าน เฮ้ยแบกวายอยู่ไหนมาขออนุญาตขึ้นก้อนพี่น้อง เออ มา มามัน เอาขึ้นโคกก้อนละพี่น้อง เงี้ยหัวเขาครับเงี้ยหัว ถือว่าหมานครับ
ลุยครับ หมาน
ใส่วินี้เลยพี่น้อง
มันเป็นอะไร
ทางนี้ทางนี้
จะคือบ่ จะคือบ่ครับเป็นคือบ่
มิดซีดี
มีซีรีครับมอถือ
มิดซีดี
บ่หลอนนะครับ ร้านนี้ก็ยังบ่หลอน มีอยู่บ่ใส่หินบ่
โอ้
เอา อีหยังครับ เอา
ยังนี่
ไปยังนะครับ
โอ้
เอาพอนั้นไปยัง
ลูกปลาข้าว
โอ้ยพี่น้อง
โอ้
ปลาเสี่ยมปลาเสี่ยมครับปลาเสี่ยมใหญ่
โอ้
โอ้ยหมานอยู่ครับหมานอยู่
เนี่ยหัวครับพี่น้อง
โอ้ห่วงในการอยู่ครับ
สิบ
ถือว่าได้ถือว่าได้การอยู่ครับ
โอ้
เอา
ฮะ
หมานหมานหมานครับเบานัดจัดแล้ว
มึงต่อไปพี่น้องมึงต่อไป
ปลาเสี่ยมใหญ่พี่น้องโอ้ยตัวงามเลยครับปลาเนื้ออ่อน ปลาเสี่ยม
ไป คักคักพี่น้องคักคักคัก
อ่ะโอเคมันหมานแล้วละบาน
ฮะ
ไป ครับผมเศร้าแล้วนะครับ จะพา เอฟ ซี ไปยามกันเลยนะครับ นะ นะครับ อ่ะมันบานกันครับ อ่า อ่า ลุยกันไปเลย อ่า อีหยังนี่ครับอีหยังนี่ โอ้ย บ่อยู่นะครับ โอ้ไปเลยนะครับบ่อยู่นี่ก็ยังมี ห่วงยังอยู่นะครับ อยู่ห่วงยังอยู่ตัวนี้ ไป ลุยลุย อึบ เบิ่งครับ โอ้มาลุ้นมันกันครับ อยู่บ่หลังนี่ อยู่บ่ครับ อุ้ย เนอะ เอาเอาอุ้ยดูน้ำกันนะครับ ปลาหยังปลาหยัง อุ้ยปลาดุกครับ ปลาดุกนะครับ โอ้ ปลาดุกใหญ่นะครับ อึ๊บโอ้ยขึ้นมาได้แล้ว ปลาดุกใหญ่ครับปลาดุกใหญ่ อุ้ยตัวงามเลยครับปลาดุก ใหญ่นะครับนี่ อุ้ยเบ็ดหักเลยนะครับนี่ <laughs> เบ็ดจุดหักนะครับ อุ้ยยังเหนียวอยู่ดีนะครับยังเหนียวอยู่นี่ โอ้ ดูกันดูกันไปยังครับ ไปยังครับไปยัง เอาปลาดุกครับ ปลาดุก ใส่งามอยู่เด้อนี่ครับ ใส่ไงนะครับนี่ โอ้ใส่ไงครับใส่ไงเลย ตายนะครับ มันจะเพิ่งตายเนาะ ใส่ไงนะครับนี่ โอ้ใส่งามครับใส่งาม เหยื่อหวกทำงานแล้ว นะครับ ฮะมันหมานครับผม ไป อึดอึด ไปหยังครับไปหยัง ไปหยังครับไปหยัง ปลาตอง ปลาปลาตองนะครับนี่ ปลาตอง อุ้ย นั่นอีกหลังนึงนะครับเดี๋ยว เออ อันนี้หลังนึงเอาเอาหลังนี้ก่อนครับ หลังนี้ก่อนหลังนี้ก่อน หลังนี้ก่อนครับ โอ้ ปลาตองครับ อึ๊บ ปลาตองครับพี่น้อง ปลาตองกินหวกด้วยนะครับนี่ ฮะมาอีกแล้ว เอาอีกตัวนึงนะครับ ปลาหยังปลาหยังนี่ โอ้ ปลาคอนะครับ ปึ๊บอ๋อใส่งาม ใส่งามครับใส่งาม ใส่งามเลยนะครับ ฮะหมานครับหมาน